ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะคล่องเองนะครับ
ครับแรกๆผมก็เขินเขินกล้องเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยคุยมาก่อนเลย
ครับโอ้ผม ผมนี่ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปนี่พูดติดๆขัดๆ
ใช่ครับผมก็เหมือนกันเรียบเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยไม่ค่อยถูกครับ
ครับ พอได้ทำงานไปเรื่อยๆพูดบรรยายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เริ่มคล่องนะครับเราอ่านคอมเมนต์บ่อยๆ
ครับ
อ่านคอมเมนต์บ่อยๆแล้วก็พยายามพูดคุยทักทายกับพี
ไปครับ
เอฟ ซีตลอด
พี่เหวินก็ไปครับผม
นะครับไปครับผมอันนี้แต่งหน้าไปขนของครับไม่ได้แต่งหน้าขึ้นเวทีนะครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างคะ
<laughs> ไปเป็นไปเป็นคอนวอยครับ
อ๋อเป็นคนว่าส่วนผมก็ทำงานปกตินะครับผมส่วนผมก็ทำงานประจำมาปกติครับผมก็เพิ่งอ่าเรียนจบมาครับออกมาครับผมก็ได้มีมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับค่ายโตเกียวมิวสิคนี่แหละครับ
ครับ ครับ มีเพจหรือยังครับ
อ๋อเพจมีแล้วครับผมเพจของผมชื่อฟุกโตเกียวมิวสิคนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับผมหรือหรือหาใครหาไม่เจอก็สามารถเข้าไปติดตามทางแดนเซอร์ทางทีมแดนเซอร์ได้นะครับเพราะว่าจะมีการแชร์เพจของผมไว้อยู่นะครับผมฝากด้วยนะครับ
เลิกนี่ ถึงไหนแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์ไหลไวมากครับต้องอ่านให้ทันนะ
อ๋อหน้าเหมือนคุณกีตาร์อ๋อคุณกีตาร์เป็นครูสอนเต้นผมเองครับ
ครับ
<laughs> อาจจะดูเหมือนหน้าเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ต้องตาไวต้องอ่านให้ทันคอมเมนต์ปุ๊บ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 นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลองรอน้องสอนให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อแพ็คคู่เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวพยายามจะ อะไรคู่กับพี่เหวินบ่อยๆนะครับผม
ครับ
<laughs> อะไรเนี่ย
ผมก็เก่งแต่หลังกล้องครับอยู่หน้ากล้องผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผม
ก่อนหน้านี้ ที่นี่น้องอยู่ที่ไหนมาก่อนอ๋อผมก็พักอยู่อ่ะเป็นหอพักของผมแต่ก็ผมมีบ้านอยู่ครับแต่ว่าเป็นบ้านอยู่กับยายแต่ว่าผมแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวครับมาอยู่เป็นห้องพักครับผม
อ๋อรีบฟังน้องหานอ๋อครับเดี๋ยวมีโอกาสร้องให้ฟังนะครับพี่เขาบอกว่าพูดช้าลงนิดนึงมาสั่ง
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ครับน้องฟุกเป็นคนที่พูดเร็วนะครับ
ใช่ครับผมเป็นคนที่ติดพูดเร็ว
นี่ ติดเร็วนิดนึงนะครับ
<laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องเอาล้อพระเอกมากมือแน่นอนอยู่ครับผม
พยายามเพ่งเล็งอยู่เพราะจอนอยู่ไกลนะครับ ยื้อยื้อตายื้อตาพวกนี้ครับอ่านคอมเมนต์ไม่ทันมันไหลปื้ดเลยครับเมื่อกี้
น้องบอลไปไหมอ๋อบอลไม่ได้ไปครับบอลติดธุระครับวันนี้บอลมีภารกิจครับ
เขาเขาติดเรียนใช่ไหมเขาจะเขาจะขึ้นปีหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้บอลอยู่ในช่วงสอบอยู่ครับผมน้องกำลังอยู่ในช่วงสอบอยู่ครับ
ต้องสอบ จบม หก จะขึ้นปีหนึ่งนะครับ
ฟังฟังแทนน้องขอบคุณครับขอบคุณครับน้องน้องเหมือนตาตาสวยน้องฟุกโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้อง
ขอบคุณที่สำหรับการติดตามด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณเมคอัพครับผมนี่พี่อาร์มพี่พี่อาร์มพี่อาร์มแต่งให้นะครับเมคอัพ
ขอบคุณครับ <laughs> ผมเป็นคนคนค่อนข้างจะยิ้มเก่งอยู่ครับผมเป็นคนที่ติดยิ้มครับ
ฝากติดตามเพจเวิร์นด้วยครับเด้อพี่น้องครับ
ติดตามพี่เปิร์นด้วยนะครับติดตามเพจพี่เปิร์นได้นะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับพิมพ์คำว่าเหวินรณกรนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นเองนะครับส่วน แจ้งไว้ตรงนี้ก็คือนามสกุลนะครับผมแจ้งในเพจแจ้งเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังรอการอนุมัตินะครับ จากทาง Facebook อยู่นะครับ
ฟังใจมากขอบคุณครับขอบคุณครับผม
รออนุมัติอยู่นะครับ ยังเปลี่ยนชื่อเพจไม่ได้ครับ แต่ว่าส่งคำขอนะครับ เปลี่ยนชื่อเพจไปแล้วนะครับผมเพิ่มนามสกุลโตเกียวมิวสิคใส่เข้าไปแล้วนะครับสำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนที่ถามเข้ามาว่าทำไมไม่เปลี่ยนนามสกุลไม่เอานามสกุลโตเกียวขึ้น คือผมส่งคำขอไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
ต้องรอนะครับ รออย่างเดียวตอนนี้นะครับ
เร็วแค่พูดบออ๋อไอ้เต้นก็เร็วครับเต้นก็เร็วครับเต้นก็เร็ว
เต้นก็เร็วครับ สเต็ปเขาเร็วมากเลยครับ สเต็ป
เต้นก็เร็วครับผม
อะไรนะเขาเรียก shuffle dance
อ๋อต้องเอาเต้นเต้นเร็วกว่าจังหวะอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม ใช่ไหมสเต็ปขาเขาที่ shuffle dance นะครับผมนี่
อ๋อฟุกเป็นคนขอนแก่นครับเป็นคนเกิดที่ขอนแก่นเป็นคนอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเป็นคนขอนแก่นเป็นคนขอนแก่นแท้ๆเลยครับพี่น้องครับฟออีทางก็เว้าเป็นครับผมเว้าของพร้อมครับ
ครับ พื้นฐานพื้นฐานโรงเรียนครูกีตาร์นี่คือฮิปฮอปนะครับ
อ่าเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นใช่ ฮิปฮอปเป็นแนวผสมผสานจะเป็นแนวแนว
ฮิปฮอป ฮิปฮอปกับ cover
cover ครับผมจะเป็นแล้วก็อ่าพวกโชว์อะไรประมาณนะครับจะเป็นแนวแนวผสมผสานซะส่วนใหญ่ครับผม
อืมครับ ครับ สังเกตดูจากสเต็ปเท้าเขาจะมาในแนวฮิปฮอปแล้วก็มี shuffle มาผสมผสานนิดนึงนะครับฟุบฟับฟุบฟับขาเขาจะไวครับแดนเซอร์นี่ขาเขาต้องไวนะครับ
นี่ค่ะ นี่ครับส่งยิ้มมาใช่ไหม
นี่
ขอบคุณครับขอบสวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เราเรา
วาย
อันนี้ต้องดูไอ้ต้องดูบนเวทีนะครับผม
เอาเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้ดูป่ะครับ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้ดูครับ
ได้เดาให้เขาดูไหมเมื่อคืนนี่
วันนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ครับแต่ว่าอ่าเมื่อคืนนี้จะติดตรงพื้นพื้นอ่ะพื้นมันลื่นนิดนึงครับใช่ครับมันก็เลยแบบอาจจะ
อ๋อพื้นมันลื่นครับ
ทรงตัวยากนิดนึงครับผม
เดี๋ยวคืนนี้เด้าใหม่
คืนนี้เด้าให้ดูใหม่ได้เลยครับต้องดูนะครับวันนี้ต้องเข้าไปดูในไลฟ์ได้เลยนะครับผม
ครับคืนนี้ต้องเด้าใหม่นะครับ โอ้ยเด้าไหวไหมครับ อ่าเด้าไหวไหมครับ
<laughs> ต้องต้องติดตามต้องติดตามดูผลงานนะครับผม
พูดอีสานในฟังในจ้าครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมฟุกนะครับ
เลิศ สำ สำเนียงขอนแก่น
ผมสำเนียงขอนแก่นได้นะครับผมเป็นลูกอีสานนะครับผมเป็นคนขอนแก่นเกิดที่ขอนแก่นนะครับ
ครับผม นะคือโตโน่วันเลย
ชื่อ ชื่อฟุกนะครับผม
นี่ ของฟุกแดนเซอร์ใหม่หน้าเหมือนโตโน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับผมฝากผลงานผมด้วยนะครับ ฟุกโตเกียวมิวสิคแดนเซอร์ใหม่นะครับน้องใหม่นะครับเพิ่งมาเห็นงานได้สองสามหมื่นนะครับผม
ภาษาอีสานสำเนียงขอนแก่นนะครับกับภาษาอีสานสำเนียงอุดรครับอุบลปนกันนะครับผม
ครับผม แม่นว่าครับเออ เราฝึกอาหารอีสานอ๋อ อาหารอีสานบอกครับผมมากินได้หมดเลยครับปน
เฮ้ย
ปนก็กินเป็นครับผมอันแกงหน่อไม้แกงอย่างที่เป็นอาหารอีสานผมกินได้เกือบหมดทุกแนวเลยครับผมซุปผักลวงอย่างที่กินได้หมดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดูหน้าหน่อย ป้าหน้าแบบนี้มันต้องพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนี่
<laughs> พี่พิซซ่าพิซซ่าหนาเจียวบ่องเลยครับผม
เบ้ยหน้าเจ๋วบองด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณค่รับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักน่ารักนี ครับ โอ้ยวาสันมันว่า
โอ้ยมาสั่น ฝากติดตามผมด้วยนะครับฝากติดตามผมและพี่เหวินด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามค่ายด้วยนะครับฝากติดตามผลงาน ทุกคนในค่ายด้วยนะครับผม
ครับ
ดูน้องเหวินรอดูดูคึมคึมดีค่ะเราถูกใจมาก ศิลปินเต็มตัวแล้วขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับ
หล่อมากจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับติดตามจะติดตามผลงานได้บนเวทีเลยครับผม มีมากมีมีมากกว่านี้เลยครับผมโชว์ศักยภาพเต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งพวกเราก็จะออกเดินทางนะครับ
ใช่ครับทุ่มหนึ่ง
ไปที่บ้านพักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แพงครับผม มหาสารคามนะครับผมสามารถถ้าใครอยู่ในบริเวณนั้นก็สามารถเข้ามารับชมได้ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ามารับชมได้ใช่ไหมครับผม
แน่ครับหน้างานซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับ
ผมหรือว่าเป็นไลฟ์กลุ่มปิดของเขา
ไลฟ์กลุ่มปิดใช่แต่ว่าเราจะซื้อบัตรผ่านเพจของสาวน้อย
ใช่ครับสามารถ อ๋อใช่ครับต้องซื้อบัตรผ่านอ่าผ่านเพจของสาวน้อยด้วยนะครับผม
แน่พวกเรานี่ไปรับเชิญ
ใช่ครับพวกผมไปรับเชิญครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับผมสำหรับคนที่
ครับ
อ่าอยากติดตามดูผลงานของพวกผมนะครับผม
ครับ
โอ้อีสานน่ารักกว่า
เราอีสานน่ารักกว่า
โอ้ยโอ้ยน่ารัก
พี่วันยิ้มน่ารักขอบคุณครับ
ปนกบกินได้ไหมกินได้ครับผมถ้าพากินผมก็กินได้ครับผม
ปนกบ อยากกินอยู่ครับไม่ได้กินนานแล้วครับปนกบเนี่ย
ไม่รู้สึกอ๋อรู้สึกไงบ้างอ๋อผมรู้สึกดีใจมากครับและเป็นเกียรติมากครับที่ที่ได้มาอ่าได้ร่วมทำงานที่โตเกียวมิวสิคครับผมรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากๆครับผมแล้วรู้สึกว่า อ่าทุกคนต้อนรับของผมเป็นอย่างดีเลยครับ ทุกคนพี่ๆน้องๆน่ารักมากเลยครับสำหรับในการต้อนรับผมเข้ามาผมรู้สึกดีใจมากๆและขอบคุณค่ายโตเกียวมิวสิคมากๆครับผม
พี่เหมือนหน้าเหมือน
กินก้อยเป็นว่าจะ
หน้าเหมือนไผ่พงศธรเป็นแล้ว
กินก้อยกินเป็นครับก้อยครับกินเป็นครับถ้ากินให้กินผมก็กินเป็นครับผม
คืออยู่ ก้อยดิบเด้
กินเป็นครับถ้าให้กินผมก็กินเป็นครับผม
โอ้ยเมื่อนั้น เมื่อนั้นมันเด็กๆเนาะพี่หนุ่มชวนไปซื้อลาบมาทำมาทำคลิปลาบลาบเลือด
ลาบยังเหรอ ลาบเลือด
อ่าย่างพองนมย่างเสือ
อืม
แล้วก็ต้มขมแซ่บเมื่อนั้นแซ่บแห้ง
น้อง น้องซีแกมมานี่เร็วซีแกม
แซ่บแห้งมานี่มา
อันนี้สอง
อันนี้มานี่นี่ อันนี้คืออันนี้คือซุปเปอร์สตาร์ของค่ายนะครับ
อันนี้ซีแกมนะครับซีแกม
พบรักที่หัวลำโพงอุ๊ย
เว้ย
ไม่ใช่พบรักที่แม่กลองนี่
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นงานแรกนะครับที่ผมเข้ามาทำเบื้องหลังให้กับโตเกียวนะครับมาเป็นแอดมินเพจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ พบรักที่แม่กลองยกกองไปถ่ายเลยอยู่ที่อัมพวาตลาดน้ำอัมพวาแม่กลอง
ขอบคุณครับ
สมุทรสงคราม น้องซีแกรม น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิคครับมาจากโรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีราชรังสฤษฎิ์คุณเนี่ยสโลแกนเพื่อน
อืม ลาดลังผลิตมา
อันนั้นเกมพูดคุยกับ เอฟ ซี หน่อย
อ่ะสวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะหนูก็จะไปแสดงอยู่ที่มหาสารคามนะคะอำเภอโกสุมบ้านแพงนะครับตำบลบ้านแพงนะคะ วันนี้ก็ขนยกค่ายไปเลยนะคะยกเว้นคุณครูน้ำอูนนะคะแล้วก็ครูจูนี่นะคะไม่ได้ไปด้วยเดี๋ยวก็จะมี นี่นะครับที่เหลือที่ไม่ได้เอ่ยไปก็ไปหมดเลยนะครับพี่ยูริก็ไปนะครับแดนเซอร์ทุกคนไปยกเว้นแฟนหนูนะคะไม่ได้ไปนะ
ใช่ครับ
ใครอะใครแฟน
คะ
ใครอ่ะใครแฟนหนูอ่ะ
หนูอะ ฮะ
ไม่ไม่บอกค่ะเขารู้อยู่แล้วนะ
โอ้เอามีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว
ป้าโทมีแฟนแล้ว อายุเท่าไหร่นี่
อายุสิบสาม
อายุสิบสามมีแฟนแล้วป้าไอ้ไอ้คือกี่ไรแต่ไอ้คือบ่มีน้ำหมู
อืม เราจีบสามีแฟนแล้ว
อืม
สมัยนี้มัน
สมัยนี้เป็นไร
อันนี้แล้วค่ะ
เหรอคะ
ไม่เหมือนสมัยนู้นนะคะ
เหรอคะ
ขอบคุณครับ
สายตา
ทำผมทรงนี้เหมือนน้องโตเกียวเลยจ้า
สายตาผมสั้นนะผมอ่านไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ
ใช่
มือถืออยู่ไกล อยากให้น้องฟลุกอ่านด้วยครับเด้อ
พูดเก่งยิ้มเก่งน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับผมเป็นคนยิ้มเก่งครับผมคนค่อนข้างจะยิ้มเก่งอยู่ครับ
แฝดพี่แม็กนะคะ
แล้วน้องแกมบอกว่าผมหน้าเหมือนพี่แม็กครับผม
ใช่ค่ะเหมือนพี่แม็กประมาณล้านเปอร์เซ็นต์นิสัยเหมือนกันด้วยนะคะ
โอ้โห ไม่ใช่เหมือนพี่แม็ก
ประมาณฟ้าแฝดกันเลยก็เป็นไปได้นะคะ
ฝาแฝดเลยเป็นน้องอ่าผมกับพี่แม็กนี่เป็นน้องกันนะครับก็เต้นมาในวงกับพี่กีตาร์นี่แหละครับก็เป็นพี่กีตาร์ก็เป็นผู้ฝึกสอนการเต้นมาให้นะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอยู่ในค่ายนะครับผมและตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกับงานพี่แม็กอีกครั้งก็ตอนอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิคนี่แหละครับก็จะได้เห็นผลงานผมกับพี่แม็กเหมือนกันครับผมไปเรื่อยๆเลยครับ คือบักลามันที่รอแท้
เบิ่งกล่องแม่แม่เลยเอ้ยเนาะ
นั่นมีแฟน นี่ไงมีแฟน เขา โตเกียวคนโตมาก
มีแฟนพี่ก็มีมีแฟนอยู่
พี่บอลเด้นี่ไงเนี่ย
อยู่บนห้องมีตัวหนึ่งสีเขียวๆลม
พี่บอลเด้ อ๋อมีกลุ่มรอบยังยังไม่มีครับผมกำลังอยู่ในช่วงกำลังสร้างอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะสามจะอัปเดตเข้าไปในผ่านเพจนะครับคิดว่าน่าจะมีเร็วๆนี้นะครับกลุ่มด้อมครับผมฝากด้วยนะครับ
แกมน่ารักเด้อมีแฟนแล้วเป็นว่า
ต้องมีอะไร คิดถึงไต้หวันปะทู
ใช่ค่ะ
อืม เอาเขามีคู่จิ้นนี่เขาเรียกว่าต้าอะไรต้าหวาน
เต้าหวานแล้วก็เต้าบาทูบาทูหวานค่ะ
เบ ยเบยอยากคู่จิ้นว่าเบยโผดโพด โผดโพดบอกโม่บอกแตง
แกม